กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พอเที่ยงจะพาพี่พาน้อง ไปติดตามตัวเลขกับเจนางเสเนาะครับผมเนาะเป็นหยังต้องติดตามกับเจนางเสเพราะว่างวดที่ผ่านมามันหลุด แต่ว่ามี เอฟ ซี ครับผมบางคนบางท่านเพิ่นสงสัยจะเคยมีโชคมีลาภกับเจนางเสเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นนั้นเข้ามาตั้งแปดงวดซ้อนได้ครับท่านผู้ชมงวดที่เก้าเอามาให้พอเที่ยงหลุดไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเข้ามาตั้งแปดงวดนะเนาะครับผมเนาะงวดที่เก้าก็อาจจะพลาดไปบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าบ่แน่ครับ งวดนี้อาจจะเข้าทั้งล่างทั้งบนก็เป็นไปได้คือกันครับผมเพราะเลขเพิ่นเคยถือ เอฟ ซี อาจจะเคยถือนำเจนางถึงว่าขอมาเนาะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพอเที่ยงกับบ่พลาดครับผมเดี๋ยวจะโทรหาเจนางเสเพื่อเอาเลขเด็ดๆมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งนำกันเนาะครับผมเนาะว่าเจนางเสสิให้เลขเด็ดๆมาจักคู่ครับผมตัวใดเป็นบนตัวใดเป็นล่างเน้นให้ตัวใดชุดใดเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งถ่ายชมพร้อมๆกันเลยครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Star ชาแนล วี สอง ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีแต่เลขใหญ่เด้ค่ะพ่อเทือง
ครับเลขไงล่ะครับเพราะ เอฟ ซี เพิ่นถามหาอยู่ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเข้าลาวนี่คือสิบ่ได้เข้าดอก
<laughs> ว่าเป็นหยังครับเอาอันรัฐบาลเฮานี่ล่ะ
จ้า จ้ารัฐบาลเด้อจ้ามีจดเลยค่ะ
ครับผม
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
บนบ่ครับนี่
มันเป็นมันสิเป็นบนรางไหมค่ะ
อ๋อบนบวกล่างจับคู่
จ้าแล้วก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองจ้าเลขหกชุด
เอาไหมครับชุดแรกอีหยังเกาะ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
จ้าแล้วก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองจ้า
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง
จ้า
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
บ่มีสามตัวแม่นบ่ของเจนาง
สามตัวบ่เฮ็ดจักเที่ยจ้า
<laughs> งวดหนึ่งอันกับ
แล้วงวดว่าหันก็พลาดไปเข้าลาวบ่เข้าไทย
โอ้มันขามมันขามไปพุ่นแล้วมันก็เลยบ่กลับมา
จ้า
โอ้ยเสียดายเนาะ
ว่างวดที่เก้าพลาดจ้า
<laughs>
ทางคู่คืนนี้ดอกงวดนี้
ครับผมบอกว่าอันอันเลขตัวนี้ปล่อยมาแล้วนี่ฝันดีบ่ตั้งแต่ปล่อยเลขตัวนี้แล้ว
จ้า ก็ฝันมีแต่ได้จ้ะมีแต่แต่คนขนของมาให้กับอันขนข้าวเขามาให้จ้ะ
โอ้เขาเจ้าขนสิ่งขนของมาให้ขนเขามาให้จังซี่บ่
จ้า แม่นจ้ะเมื่อคืนนี่ก็ขนข้าวมาให้บ่แม่นน้อย
อันใน ครับ
ข้าวเปลือก
อืมอันหกคู่นี่เน้นให้จักคู่ได้อยู่บ่ครับผมเพื่อ เอฟซี
เน้นห้าสองกับสี่ศูนย์ค่ะ
เพิ่นอยาก ทุนหน่อย ใช่ก็ครับ
เน้นห้าสองกับสี่ศูนย์
เน้นๆให้ห้าสองกับสี่ศูนย์เนาะครับผมเนาะ
จ้ะ
สำหรับ
ตะกี้ตะกี้หมองสี่ศูนย์นี่มันจะเป็นเลขล่าง
ครับ
ตรงห้าสองนี่มันจะเป็นเลขบน
ครับ
มันมีสิทธิ์ได้บนล่างจ้ะเลขหกคู่นี่
อื
ก็เลยรวมไปเลยว่าเป็นบนล่างเลยจ้ะ
ม ครับผมสำหรับคนเงินหน่อยเนาะเจนางเพิ่นก็
แม่นค่ะ
วงกลมให้ห้าห้าสองกับสี่ศูนย์เด้อครับผม
จ้ะ
อ่าเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับเจนางขอบคุณหลายๆครับ
<chuckles> จ้ามันมานะคะทุกคน
ขอบคุณท่านเมสซี่ ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของเจนางเสเนาะครับผมเนาะ เพิ่นว่าตั้งแต่บ่ทันได้ให้พอเที่ยงนั้นอุ้ยเข้ามาเจ็ดแปดเก้างวดได้ครับท่านผู้ชม กะบ่แน่ครับพ่อมาฮอดพอเที่ยงก็อาจจะหลุดไปงวดที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะว่างวดนี้อาจจะเข้าตรงๆเต็มๆทั้งล่างทั้งบนก็เป็นไปได้ครับผมผู้ใดชื่นชอบขอมาพอเที่ยงก็จัดให้ครับผมเนาะเอาลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองเน้นๆให้สี่ศูนย์กับห้าสองสำหรับคนทุนน้อยเนาะครับผมเนาะเพิ่นว่าสี่ศูนย์นี่มันน่าจะมาล่างในเพิ่นว่าห้าสองนี่น่าจะเป็นบน แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า ให้บนบวกกลางเนาะครับผมเนาะบนบวกล่างครับผมขึ้นบนก็ลงล่างนำจังซี่ครับผมเลขมันมีแค่นี้ครับผมก็บ่แน่เด้ครับอาจจะบนห้าสองล่างสี่ศูนย์จังซี่เป็นไปได้ เพราะว่าของเพิ่นเพิ่นพลาดไปงวดที่ผ่านมาครับงวดอาจจะมาเต็มๆทั้งล่างทั้งบนก็ได้เนาะครับผมเนาะเอา เอาท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมบ่มักกะให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าสุดท้ายนี่ก็ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของเจนางเสครับผมให้ถือทั้งบนถือทั้งล่างตรงๆจังๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีคำกันสุผู้ทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา